ดาวศุกร์กับดาวอังคารกุมกันในราศีสิงห์ จากนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวศุกร์และดาวอังคารเป็นดาวคู่มิตรกัน ส่งผลให้สามลัคนาราศีดวงดีสองต่อ ลัคนาราศีตุล ดาวศุกร์เป็นดาวตัวตน กุมกันกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวความรัก อยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จ ดวงดีทั้งด้านการเงินและความรัก มีเกณฑ์หาเงินง่าย ได้เงินเยอะ การเงินคล่องตัวดีมาก ความรักสำหรับคนโสดสนิทก็จะโดดเด่นมาก เพราะมีเสน่ห์แรงจัดๆ สวยหล่อเลือกได้ มีมาให้เลือกเยอะ ลัคนาราศีเมษ ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินและดาวความรัก กุมกันกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัว อยู่ในภพเรือนแห่งการริเริ่มใหม่ ดวงดีสองต่อ เงินก็ปัง รักก็รุ่ง มีเกณฑ์ได้รายได้ใหม่ๆ ที่ทำให้การเงินอู้ฟู่ขึ้น แถมคนโสดสนิทก็อาจได้พบรักกับคนถูกใจ เป็นคนอายุน้อยกว่าที่มีความสดใสมาให้ และลัคนาราศีพิจิก ดาวศุกร์เป็นดาวความรัก กุมกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัว อยู่ในภพเรือนการงาน ดวงดีด้านการงานและความรัก คุณจะมีพลังบวก มีความมุมานะ ทำให้ทำงานทุกอย่างสำเร็จหมด แถมคนโสดสนิทก็อาจพบรักจากการทำงาน จะเจอคนทำงานดี ทำงานเก่ง เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้ ถ้าชอบคำทำนายพิมพ์คำว่าขอรับดวงดีสองต่อไว้ที่คอมเมนต์นะคะ